I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ หรือว่าผู้ที่มีใจรักและชื่นชอบในกีฬาตกปลานะฮะ วันนี้ช่อง eighty-nine Angler จะพามาตกปลาช่อนครับ ขณะนี้ก็เกือบจะแปดโมงแล้ว มาสายนิดหน่อย เตรียมของเพิ่งเสร็จครับ เอ่อ สภาพหมายนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวให้ดู เป็นหมายเดิมที่เคยมาแล้วนะครับ แล้วไม่ได้มาหลายอาทิตย์ครับ พอดีติดงานบวชหลาน ระดับน้ำก็ลดลงนิดหน่อยครับ จะกัดไม่กัดไม่รู้นะครับ เพราะว่าหมายเนี่ยเป็นหมายมหาชน เจ้าถิ่นเขามากันบ่อยครับ ก็จะได้ตัวหรือเปล่านั้นก็ต้องไปติดตามกันครับกับ eighty-nine Angler ครับ ครับ เดี๋ยวแนะนำอุปกรณ์กันหน่อยครับ คันที่จะใช้ก็นี่ครับ คัน kuying Conqueror weight สิบสองยี่สิบ ครับ เป็นคันตกชะโดครับ แต่ว่าหมายมันรกอ่ะ ผมก็ต้องการที่จะเอามางัดปลาออกจากเศษสวะครับ แล้วก็รอกครับ เป็น Shimano Antares ดี ซี ปี สองพันสิบหก ครับ รอบ เจ็ดจุดสี่ สายก็ พี อี สาม ครับ สายงานไทยครับ เหยื่อที่จะใช้ก็เป็นกบกระโดดจากน้าเก่งครับ เก่งรัวจากลำปางครับ เห็นเพื่อนใช้ดีผมก็เลยสั่งแกทำขึ้นมาสองตัว เดี๋ยวไปติดตามชมครับว่าเหยื่อตัวนี้จะหมานไหม ได้ตัวแล้วครับ กัด เอ่อ ฟ้าลั่นครับ กัดแบบนี้ไม่มีหลุดแน่นอนครับ เต็มกระพุ้งแก้ม ใช้ปลาเค็มครับ